สวัสดีครับพี่น้องพบปะกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ มื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องมา ปลูกหน่อไม้ฝรั่งครับพี่น้องสำหรับต้นกล้าได้สองเดือนสามเดือนแล้ว นะครับหากก็เดินเต็มถุงแล้วนะครับ วิธีและเทคนิคการปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะครับ เฮาสิบ่ได้ยกร่องเด้อพี่น้อง หลายๆคนคิดว่าปลูกหน่อไม้ฝรั่ง ยกร่องบ่ได้ยกครับพี่น้อง นี่เฮาเตรียมพื้นที่นะครับถ้าเฮาเป็นแปลงใหญ่ๆเฮาต้องไถนะครับไถแล้วก็ เตรียมพื้นที่ไว้แล้ว นะครับบ่ได้ยกร่องนะครับ ก็คือเฮา อ่าใช้เชือกนะครับใช้เชือกดึง เป็นเฮ็ดให้ตรงนะครับ แล้วก็ เฮาขุดหลุมเลยนะครับขุดหลุมแล้วเอา ต้นกล้าลงเลยนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่าถ้าเฮายกร่องนะครับถ้าเฮายกร่องแล้ว อ่าปลูกเทิงร่องมันสิขึ้นโคนเร็วนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้นะครับ เวลาเฮาเสียหน่อเฮาก็กบขึ้นเฮากบขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่คือเทคนิคนะครับการปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะครับ นี่ครับแค่ง่ายๆนะครับนี่ หากเดินเต็มแล้วเอาลงเลยนะครับ ลงเลยก็ปลูก กบดินเลยนะครับ ความห่างประมาณ ห่างนี่ประมาณ หกสิบเซนนะครับพี่น้อง หกสิบเซน ความห่างร่องประมาณเมตรหนึ่ง ถึงเมตรยี่สิบนะครับเพื่อเฮาสิเอา รถไถนาเขาไถกบได้นะครับพี่น้อง นี่วิธีง่ายๆนะครับ สำหรับผู้ใดอยากลองเอาไปปลูกนะครับพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ก็คือเฮาบ่ได้ยกร่องเด้อพี่น้องเด้อครับผม